ว่าผู้ใหญ่บ้านเข้มแข็ง เนี่ยชื่อผู้ใหญ่กองผมยังจำสำเร็จอย่างงู้นอย่างนี้ผู้ใหญ่กองแกแบก ไอ้ แบกแกโกรธแกก็โยนท่อนไม้ทิ้งเลยแล้วแกก็เดินกลับบ้านไปเลยนั่นน่ะ สุดท้าย พอมีปลัดใหม่ไปผมในอำเภอก็ให้ปลัดปลัดไปช่วยหน่อย สุดท้ายพอผู้ใหญ่บ้านแกกลับมาทำชาวบ้านก็กลับมาช่วยงานมันก็สำเร็จก็มีอย่างนี้นะ ผมถึงรู้ตั้งแต่ตอนรับราชการใหม่ๆว่า ราชการส่วนภูมิภาคนะครับฝ่ายบ้าน เราก็ไม่ต้องมีหรอกนะครับในอำเภอ ไม่ต้องมีทั้งอำเภอเลยนะครับไม่ต้องมีทั้งมันมีได้ไหม ก็มีได้นะครับประเทศญี่ปุ่นเขาก็มีอย่างนี้แหละ ญี่ปุ่นมีผู้ว่าแต่งตั้ง นะครับ ผู้ว่าของเมืองญี่ปุ่นก็คือนายกมีรัฐบาลกลางมีอบจคุมทั้งจังหวัด นะครับแล้วก็มีมีกำนันผู้ใหญ่บ้านไม่มีนายอำเภอไม่มีผู้ว่าแต่งตั้ง ส่วนราชการเขา นะครับหรือยัง เราซื่อสัตย์เหมือนคนญี่ปุ่นเขาหรือยังเราขยันขันแข็งเหมือนคนญี่ปุ่นเขาหรือยังรถไฟของญี่ปุ่น มีพร้อมกันเลยนะ แต่ตอนแต่บ้านเรากำลังจะบอกว่าจะทำไอ้รถไฟอะไรนะ รถไฟความเร็วสูง ผมบอกว่าล้างก็บุญตายแล้ว ก็ถ้าเราเก่งเหมือนญี่ปุ่นซื่อสัตย์เหมือนญี่ปุ่นขยันเหมือน ท่านก็เลยยกตัวอย่างญี่ปุ่น เห็นไหม ประเทศที่เขาเจริญอย่างญี่ปุ่นนะผู้ว่าเขาไม่มีแล้วไทย มี แล้วก็ก็ยกตัวอย่าง ยังอยากให้มีผู้ว่าแต่งตั้งอยู่เนี่ย นะครับ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่เออเราจะเป็นตัวที่ห้า เสือห้าตัวเราจะเป็นตัวที่ห้า เราเลยจะไปนี้เป็นเสือตัวที่ห้าประเทศไทยร่ำรวยมหาศาล แต่พอฟองสบู่แตกขึ้นมาเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ปีเสือ มันเป็นมันก็เลยไม่ใช่เสือ เพราะฟองสบู่แตกว่าการเป็นเสือหรือไม่เป็นเสือไม่ใช่เรื่องสำคัญ เสือ พอเสือมัน เสือไม่จริงมันตายขึ้นมามีพระบรมราโชวาทว่าเนี่ยเป็นเสือไม่เป็นเสือไม่ใช่สำคัญนะ คนไทยเราอุ้มชูตัวญี่ปุ่นตอนนี้ญี่ปุ่นเข้าไปถึงไหนแต่รถไฟไทยเอาแค่วิ่งไม่ตกรางก็บุญคนอื่นก็ได้นะครับอย่างนี้ กลับมาเรื่องบทบาทกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผมจึงรู้สึกว่าก็ยังมีบทบาทอยู่เพราะกฎหมายยังให้อำนาจกำนันผู้ใหญ่ บ้านไว้ นะครับก็เลยอยากระเบียบ ระเบียบกระทรวงการปกครองหรือกระทรวงมหาดไทยนะผมจำได้ว่ามีนะ ครึ่งปีเอากำนันผู้ใหญ่บ้านมา สอบกันหน่อย เขาให้ประเมินผลทุกหกเดือนนะ